ที่ที่เราจะไปในวันนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านออนเซ็นกันค่ะทุกคน
แล้วเราก็จะนั่งรถบัสตรงนี้ไปนะ ก็สามารถใช้ Suica card tap ได้ ตกเต็มหน้าตอนนี้คือแบบ เย็น จะเอาใช่ไหม
濡れた。
Welcome
ぬちまる。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตถือไมค์แล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางไปที่กุมมะเนาะ จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยไปที่กุมมะกันบ่อยมากๆ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่ติดอยู่กับจังหวัดที่เราอยู่นะคะ แล้วก็จังหวัดกุมมะเนี่ยต้องบอกว่าเขามีธรรมชาติที่สวยงามมากๆ อย่างที่ที่เราจะไปในวันนี้ก็คือจะเป็นสถานที่เป็นหมู่บ้านออนเซ็นกันค่ะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นออนเซ็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ที่จังหวัดกุมมะเนี่ยห่างจากโตเกียวเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ธรรมชาติดีมากๆ แล้วก็มีสถานที่สวยงามให้เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พอเราเอารถมาจอดไว้ที่นี่นะคะทุกคน เราก็จะจอดไว้ประมาณ 2 คืน เราจะนั่งรถไฟจากสถานีชิบุคาวะนะคะ แล้วก็ไปลงที่สถานีนากาโนะฮาระคุซัตสึนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนั่งรถเมล์ต่อไปอีกประมาณ 20 นาทีไปที่คุซัตสึออนเซ็นค่ะ
ก่อน どうした？พวกแบบเครื่องดื่มที่กินช่วงหน้าหนาวนี่คือแบบดีมากทุกคนอันนี้ร้อน และนี่ก็คือคุซัตสึออนเซ็นที่เราจะไปค่ะทุกคน จะเป็นบ่อน้ำพุแบบร้อนแบบนี้เลยนะ ที่เราบอกว่าเป็นออนเซ็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ผิดจริงทุกคน อย่าเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันมา 21 ปีเลยก็ว่าได้ ยาวนานมาก ความจริงคือเส้นนี้อ่ะทุกคนสามารถมาจากโตเกียวได้นะ เราก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถนั่งมาจากโตเกียวได้ แล้วเราก็จะนั่งรถบัสตรงนี้ไปนะ ก็สามารถใช้ Suica card tap ได้ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะทุกคน หิมะคือเต็มไปทั้งแบบทั่วเมืองเลยอะ ทั่วเมืองที่เรามาอยู่นะ ก็คือตอนนี้อยู่ประมาณที่ติดลบ3 องศา ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศด้านนอกคือ น่าหนาวมากอะ ไปกันทุกคน ไปเผชิญความหนาวกัน คนตอนนี้เราเห็นหิมะแล้ว เราจับอะ ว้าว มันนุ่มมาก
ドリームワールドと違う？
จริงว่าจะ ก็ได้
<laughs>
แกมันนุ่มมากเลยอะ
え、俺も触りたい。
คนญี่ปุ่นก็ยังจับเลย
久しぶり。
กี่ปีนะคะที่ไม่ได้เห็น
多分10年ぐらい触ってないわ。冷た。そう、足裏。
ทุกคนมันมีออนเซ็นค่ะ
そう、足ね。着いたよー。
ตอนนี้ก็คือยังหิมะตกด้วยนะ
はい。
はい。
ありがとうございます。
じゃあ
あ、予約。
うん。
ね。
今日何
何時がいい？
夜がいいね。
夜がいい？ 20時、8時とか。
うん。一番ห้องอยู่ท้ายสุดเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือห้องของเราค่ะ นี่ทุกคนมีชุดยูกาตะให้ด้วยสำหรับแบบไปอาบน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ
うん。
แล้วก็ นี่เตียง สำหรับห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
1万5000円。
1万5000นี่เป็นห้องธรรมดานะไม่ใช่เรียวกังนะทุกคน ถ้าห้องราคานี้เมื่อก่อนนี้สามารถมานอนเรียวกังได้เลย
うん。
แต่ว่าตอนนี้คือแพงมากๆ อันนี้ก็คือสำหรับแบบ พวกแบบอาบน้ำต่างๆนะ ให้ดูคร่าวๆไม่ได้มารีวิวให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็แบบมีของอำนวยความสะดวกแบบเยอะมากๆ แล้วก็ทีวีอ๋อ อันนี้สำหรับไปออนเซ็นใช่ไหม
うん。うん。
น่ารักมากเลยอ่ะ
まあ今日はここの温泉で。
อืม ตอนนี้กำลังจะลงไปข้างนอกกันนะคะ เนื่องจากว่าร้านอาหารส่วนใหญ่จะเปิด5โมงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ประมาณ4โมงกว่าๆ เราก็เลยจะออกไปเดินดูข้างนอกว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนนี่คือหิมะตก เรากำลังอยู่ตรงข้างหน้าโรงแรมนะ แต่ตกแบบโอ้โหสุดยอด แล้วตรงนี้คือลื่นมาก ต้องระมัดระวัง ไปบุกอะ ทำไมมันตกแรงกว่าเมื่อกี้วะ ทำไมมันตกแรงกว่าเมื่อกี้ ตกเต็มหน้าตอนนี้คือแบบ เย็น เหมือนกินน้ำแข็งอยู่ เล่นเกม
え、選んでください。誰とファイティングする？
はい。え
4回失敗で終わり。50点頑張れ。はい。白。
え
赤下げて。嘘でしょ？
え、どういうこと？どうやって？
喋ってるからね。
聞こえないもん。
<laughs>
โบเรคอร์ดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะมาดู professional เขาจะเล่นกัน
こっちの方がいいね。
早くこっち。えเมื่อกี้ฉันทำอะไรผิดไปเหรอโอ้โอล่ะ
あ、
あ、
おい。50って言わなかった。みおちゃん、
เดี๋ยวจะไปหาราเมงกินนะทุกคน
旅館だね。でも温泉も、温泉だけでもいいですよ。これも旅館だね。うん、この辺は旅館で、旅館と温泉。
อ๋อね、行きたいね、旅館。
ん、まあ、あれも旅館で。
ตอนนี้เรามากินราเมงนะคะทุกคน และเป็นราเมงแบบว่ามีพื้นที่แบบเล็กมากๆ ตอนนี้เราก็เลยต้องรอคิวอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรากินอะไร แน่นอนอยากกินทงคตสึมากๆ เราได้ที่นั่งแล้วนะทุกคน ก็คือเชฟจะอยู่ตรงข้างหน้าเราแบบนี้เลย ทุกคนมันเยอะมาก เยอะมากฉันจะกินหมดไหมเนี่ย แล้วก็หมดทุกคน ยากลำบากมาก อร่อยแต่ว่าเหนื่อย ทุกคนตอนนี้กลับมาที่ห้องต้องแบกท้องกลับมาเพราะว่าอิ่มมาก ราเมงเขาให้แบบมาเยอะมากแล้วเส้นมันจะเป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมแล้วมันกินยากมากทุกคนแต่ว่ารสชาติคืออร่อยแต่อร่อยก็คือแบบ ทำเอาจุกเหมือนกันเพราะว่าเขาให้ปริมาณเยอะมากๆเลยนะอันนี้ที่เราสั่งมาเนี่ยคือเป็นแบบว่าปกตินะขนาดปกตินะไม่ใช่แบบขนาดแบบไซส์ใหญ่ไซส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ได้คุณสามีนะคะช่วยทานเมื่อกี้
今、ช่วย 50%
อิ่มไหมคะ <laughs>
ต้องกิน1.
ไม่ใช่ 50% 40%
ええโอ้ย ไกล
แต่มันเยอะจริงนะ มันเยอะมากๆ
ๆうん、そう。
แล้วก็เลยตั้งใจว่ากลับมาอบอุ่นร่างกายที่โรงแรมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก เพราะว่าเราอะไม่ได้ซื้อพวกแบบน้ำดงน้ำดื่มมาไว้มาเก็บไว้นะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะไปซื้อพวกน้ำของกินต่างๆไว้เนาะ ตอนนี้ก็ออกมาเหมือนหิมะไม่ตกแล้วทุกคน แต่ว่าไอ้ที่ตกลงมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าฝนหรือว่าเป็นหิมะที่แบบมากับลมนะ แต่หนาวมากตอนนี้ ยิ่งดึกยิ่งหนาว แต่เมืองนี้สวยมากเลยเนาะ เรามาถึงแล้วนะทุกคน ไม่ไหว แดง จมูกแดงมากเพราะว่าหนาวสุด เพื่อที่นี่ของก็น่าซื้อมากๆเลยนะ
しない。
私も食べれない。
今日食べないの？
うん。
จะเอาใช่ไหม
あ、濡れた。
ไปออนเซ็นกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูออนเซ็นคร่าวๆข้างใน ว้าว ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ private แบบนี้เลย ก็คือจะสำหรับ2คนแบบพอดีเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวสำหรับชำระร่างกายก่อนที่จะเข้าออนเซ็นนะคะ ให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอมา เข้าออนเซ็นก่อนแล้วกันนะคะทุกคน อาบเสร็จแล้วค่ะทุกคน สดชื่นมาก คือแบบ มันสัปปะเนียสัปปะเนียสดชื่น ได้อาบน้ำจากธรรมชาติ